สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม ปี 2025 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 8 ท่านทั้งหลายจงสงบใจจงระวังระไวให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำราม เที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้านี้นะคะ ไม่ว่าวันนี้พี่น้องท่านใดประสบปัญหาใดก็ตามนะคะ ถ้าปัญหานั้นทำให้พี่น้องทำให้ใจของเราห่างจากทางของพระเจ้าไปนะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ เราก็ต้องกลับมาพึ่งพาพระเจ้า เราอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้า เพราะว่าพระคัมภีร์เป็นคำสั่งสองอย่างเลยนะคะ ในข้อนี้ก็คือจงสงบใจก็คือจงควบคุมตัวเองนะคะ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการบังคับตนเองการควบคุมนะคะ ก็เป็นผลของพระวิญญาณอย่างหนึ่งใน9อย่างนะคะ1ใน9นะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราเองก็จะมีจิตใจที่สงบเพื่อที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้า ถ้าหากวันนี้พี่น้องมีจิตใจที่ไม่สงบวุ่นวายไปหมดเลย ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ไม่ได้ทำได้ก็ทำได้ไม่ดีเหมือนที่ผ่านมานะคะ ขอให้พี่น้องที่จะกลับมาตั้งตัวใหม่โดยการพึ่งพาพระเจ้านะคะ หากเราอ่อนแอนะคะ เรามีพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระผู้ช่วยนะคะ ที่พร้อมที่จะช่วยเรา พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่คอยเฝ้าดูเราอยู่ เป็นพระเจ้าที่ไม่เคลิ้มหลับไปนะคะ พระคัมภีร์สดุดี 121 ได้พูดถึงเป็นพระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าที่ดีเยี่ยมนะคะ เป็นพระเจ้าที่เป็นผู้อารักขา เป็นพระเจ้าที่ปกป้องเรานะคะ เรามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ พระเจ้าสามารถช่วยให้เราผ่านอุปสรรคปัญหาที่เราเจออยู่ไปได้นะคะ ขอให้เราที่จะมีการบังคับตนและสามารถควบคุม ตัวเราเองได้ด้วยการพึ่งพาพระเจ้านะคะ เพื่อที่เราจะมีใจที่สงบ เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้า ที่พระเจ้าพูดกับเราผ่านพระคำของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการที่เราอ่านพระคัมภีร์ ส่วนตัวเองหรือกับกลุ่มของเรา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอ่านพระคัมภีร์หรือกลุ่มอธิษฐาน หรือกลุ่มเซลล์ หรือกลุ่ม พันธกิจที่คริสตจักรได้จัด ไว้นะคะ ก็คือคำหนุนใจยามเช้านะคะ หากเราอ่านส่วนตัวของเราเฝ้าเดี่ยวแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ ฟังคำหนุนใจยามเช้าได้ทุกวันนะคะ ก็จะมี พระคำหนุนใจผ่านผู้รับใช้คริสตจักรแม่สายนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราจะมีใจที่สงบ เพื่อที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะนำเราว่าเราจะ สู้ กับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ความทุกข์ยากอย่างไรนะคะ และเราก็ต้องระวังระวัยให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็ต้อง ระวังตัวของเราด้วย เพื่อที่เราจะไม่นำตัวเราไปในที่ที่เสี่ยงนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้า เรา เป็นคนที่อ่อนแอในด้านของ การดื่มเหล้านะคะ สมมุติเราเลิก ดื่มเหล้า การที่ไม่เจอหรือการที่ไม่เข้าสังคมนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเรานะคะ แต่ถ้าหากเราเข้าไปร่วมอาจจะ ครั้งแรกอาจจะไม่ได้ไปแตะไปดื่ม ด้วยความที่เราเคยดื่ม กำลังที่จะเลิก ดื่มนะคะ อันนี้ก็เราก็ต้องระวังใจ ระวัง ระวัยใจของเราด้วยเหมือนกัน เพื่อที่เราเองก็จะไม่กลับไปทาง นั้นนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เมื่อเราดื่มเยอะก็ ทำลายสุขภาพของเรานะคะ บางคน ดื่มมาทั้งชีวิตแล้วพออายุมากขึ้น พอเริ่มเข้าผู้สูงวัยก็ จะมีโรคต่างๆเกิดขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้มีผลมาจากการกระทำของ ตัวเราเองนะคะ สิ่งที่เราทำวันนี้ ก็จะมีผลต่ออนาคตนะคะ สิ่งที่เราทำในอดีตก็มีผลต่อเราในปัจจุบันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาช่วยเรา ที่เราเองก็จะไม่กลับไปทำสิ่งที่ไม่ดี เพราะเรารู้แล้วว่า มันไม่ดีต่อ ตัวเราเองแล้วก็ ต่อครอบครัวของเรานะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา ก็พระคัมภีร์ในตอนนี้ก็เปรียบให้เห็นว่า ศัตรูของ พวกเราของพระเจ้าคือมารนะคะ มารก็ หาทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำลายคนที่เชื่อในพระเจ้า เพราะว่ามารเป็นศัตรูกับพระเจ้านะคะ เขาก็จะหาพรรคพวกที่ ทำให้ ผู้เชื่อ ห่างจาก ทางของพระองค์ เพื่อที่ผู้เชื่อ จะไม่ นมัสการ พระผู้สร้าง เพื่อที่จะหลอกให้ รักสิ่งอื่นมากกว่า พระเจ้านะคะ มารจะ เดินวนเวียนอยู่รอบๆตัวเรานะคะเหมือนสิงโตคำรามที่เที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ก็คือหมายถึงว่า มารมักจะจ้องมองคนที่อ่อนแอ มารมักจะจ้อง คนที่ มันจะหลอกได้มันจะทำลาย ทำให้เรา ไม่อยาก ไปนมัสการพระเจ้า ทำให้เราไม่อยากเข้ากลุ่ม นะคะนี่คือสิ่งที่มารใส่ความคิดให้กับเรา มารอาจจะไม่ได้มาเป็น นักล่าเหมือนสิงโตนะคะที่ล่าเหยื่อแต่มาในรูปแบบที่ มันล่อลวงเราให้ห่างจาก ทางของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าที่จะเมตตาช่วยเราที่เราเองก็จะ ระวังระวัยชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะ ไม่ให้มารหลอกเรานะคะโดยการที่เราเองก็ ติดสนิทกับพระเจ้านะคะ ถ้าเราไม่ได้ ใช้เวลากับพระเจ้า ตัวอย่างเช่นถ้าในตารางของเราในแต่ละวันมีอย่างอื่นมากมาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ ไม่มีเวลาให้กับพระเจ้าไม่มีเวลาอธิษฐานไม่มีเวลาพูดคุยกับพระเจ้าเลยอันนี้ก็ อันตรายนะคะเราไม่มีอะไรที่จะยึด เรา ไม่มีหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเราเลยนะคะขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ และมารซาตานมักจะจ้องทำลายเรา ตัวอย่างเช่นมักจะโจมตีในจุดอ่อนของเรานะคะเช่นบางคนรักคนในครอบครัวมากนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือพี่น้องหรือญาติพี่น้องนะคะ มารซาตานมักจะ ทำลาย ทำให้เรา วุ่นวายใจนะคะมักจะทำให้คนในครอบครัวหรือคนที่เรารัก อาจจะไม่เชื่อฟังบ้างแหละ คนที่ไม่เชื่อฟังคนที่ เรา พูดเราไม่ฟังนะคะเราก็จะมีความหนักใจกับคนคนนั้น เพราะว่า เราไม่อยากให้เขา ทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ทำให้เราวุ่นวายใจทำให้ใจเราไม่สงบนะคะ ถ้าหากเราไม่มีพระคำของพระเจ้าเราก็จะ ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงเราก็จะจมอยู่กับ ความหนักใจความทุกข์ใจในตรงนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าคนที่มีพระเจ้านะคะถ้าเขารู้ตัวว่าเขา ใจวุ่นวาย หมายถึงว่าวุ่นวายใจแล้วใจไม่สงบแล้วนะคะก็จะมีพระคำของพระเจ้าที่หนุนใจนะคะตัวอย่าง สดุดีบทที่46ข้อที่10นะคะจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้านะคะเมื่อเรามีลักษณะ แบบนี้แล้วเราก็ต้องกลับมาหาพระเจ้า ไม่ใช่ว่าเรามีปัญหาแล้วมาหาพระเจ้าไม่ใช่แบบนี้นะคะเมื่อเรารู้ตัวว่าเราเจอปัญหาแบบนี้เราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้า สม่ำเสมอนะคะไม่ใช่แค่เรามีปัญหาเท่านั้นขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรานะคะที่เราจะ ไม่ ให้มารซาตาน กัดกินเราหรือทำลายเราได้นะคะ และ เมื่อเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ทำให้เรามีกำลัง ทำให้เราที่จะสามารถที่จะสู้กับมันด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะ การที่เรามีชีวิตอยู่นี้ไม่เพียงแค่เราเติบโตในด้านร่างกายเท่านั้นนะคะในด้านฝ่ายจิตวิญญาณเราก็ต้อง มีพระคำพระเจ้าเพื่อที่เราจะสามารถที่จะชนะมารซาตานได้นะคะถ้าหากคนที่ชนะ มารก็จะ หาเป้าหมายใหม่ หาคนที่อ่อนแอที่จะ ทำลายได้นะคะ ทำให้เราไม่นมัสการพระเจ้าทำให้เรา ไปอย่างอื่น รักสิ่งอื่นมากกว่ารักพระเจ้า รักและให้เวลาสิ่งอื่นมากกว่าให้เวลาพระเจ้านะคะเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนั้น ตารางชีวิตเราไม่มีพระเจ้าเมื่อไหร่นะมารซาตานก็ปรบมือมารซาตานจะดีใจนะเพราะว่าเรา ได้ คนหนึ่งได้คนเพิ่มร่วมในทีมของเขานะคะขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่เป็น ทีมของ มารนะคะขอให้เราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของพระเจ้านะคะดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาปกป้องและช่วยเหลือพี่น้องในคริสตจักรเด็กจนถึงผู้ใหญ่นะคะ เรา ต้องพัฒนาชีวิตของเรานะคะในด้านฝ่ายจิตวิญญาณในด้านการ อ่านการสะสมพระคำของพระเจ้าเพื่อที่เราเองจะไม่ทำผิดต่อพระเจ้าเพื่อที่เราจะรู้ว่าเราจะต่อสู้กับมันอย่างไรนะคะ เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ มีความเชื่อที่มั่นคงในพระเจ้า เราจะสามารถสู้กับมารซาตานได้นะคะ เพราะพระเยซูก็ชนะมารด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะ มัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ ขอพระเจ้าช่วยนะคะ อนุชนในสมัยนี้นะคะ เป็นยุคที่ความรู้เนี่ยมีมาถึงที่บ้านเลยนะคะ เพราะบ้านไหนที่มีอินเทอร์เน็ตหรือมี Wi-Fi ก็เด็กสมัยนี้ก็เรียนรู้ได้ไวมากๆนะคะ ถ้าเขาเรียนรู้ในด้านที่ดีก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ถ้าเรียนรู้ในด้านที่ไม่ดีก็ขอพระเจ้าเมตตาช่วยนะคะ ที่พ่อแม่เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่คอยส่งพระคำของพระเจ้านำพวกเขาได้สะสมพระคำของพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะ เราก็พึ่งพาและไว้วางใจในพระเจ้า เมื่อเราพึ่งพาและไว้วางใจในพระเจ้าแล้วนะ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่กระทำและก็ประทานสิ่งที่จำเป็นให้กับครอบครัวของเราและชีวิตของเรานะคะ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าที่หนุนใจให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้และได้สะสมพระคำของพระเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา เพื่อเป็นหลักการในการต่อสู้กับศัตรูที่มารมาวนเวียนและคอยที่จะทำลายชีวิตของเราให้ห่างจากทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าปกป้องช่วยเราที่เราเองก็จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ที่เราเองก็จะพึ่งพาและไว้วางใจในพระเจ้า ขอพระเจ้านำพี่น้องทุกๆคนวันนี้หากมีพี่น้องท่านใดที่มีความอ่อนแอ หรือไม่มีกำลังใจที่จะติดตามพระเจ้าต่อไป ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลัง ขอพระเจ้านำพี่น้องทุกคนที่จะได้รับกำลังใหม่และกลับตั้งตัวใหม่ เริ่มต้นใหม่ในพระเจ้าด้วยการไว้วางใจในพระองค์ ที่ทางขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ที่เตือนให้เราระมัดระวังศัตรูที่เรามองไม่เห็น และเราก็พึ่งพาพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยชีวิตของเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน